งือกฮะ
ข้าไม่รู้หรอกนะว่านี่คือบัลลังก์ของพระธิดาเงือกอะไรของเจ้าอะ
เอ๊ะนี่ไม่ใช่นี่นะ บัลลังก์ของพระธิดาก็คืออันใหญ่ตรงนู้น เจ้ากล้าดียังไงมานั่งที่ของ พระธิดาเงือกนะ
พระธิดาเงือกก็คือน้องสาวของข้า
แล้วจากนั้นพี่ก็ตกลงมา เพราะว่าเพราะว่าที่นั่งนี่
โอ้ย
เอาไว้สำหรับพระธิดานั่งแต่พี่ก็ลองอุ้ย ไม่ตรง ไม่ใช่ก่อน โอ้ย เห็นไหมข้าบอกแล้วที่นั่นนั่นเป็นของพระธิดาเงือกคนอื่นจะนั่งไม่ได้หรอกนะ ข้าไปก่อนละข้าเกลียด
เอ้า
มนุษย์พวกนี้
ทำไมคนนี้นั่งได้ล่ะ
อันนั้นเขาเป็นท่านแม่น่ะ <laughs> เขาได้รับอนุญาตจาก
เอเรียลขอนั่งด้วยเอ้ยหัวโขก
พี่อย่าดีกำลังเนียนๆเลย
เนียนอะไรอ่ะ
พี่อะพี่
เจ้าไปไหน
พี่ทำแผนพังดิพี่ขอโทษนะคะทุกคนก็ ไปดีค่ะไปค่ะเดี๋ยวพูดถึงเมื่อกี้นะคะ
ตลกอะ comedy ไงฉากฮาฮา
ไม่พี่ไม่ได้พี่จะต้องทำสมจริงพี่
บินบินยังจะพูดว่าสมจริงก็มันไม่สมจริงตั้งแต่เราเล่นตั้งแต่แรกแล้ว
พี่มันก็ยังพอมีสมจริงบ้างไงอืมตอนลอยแต่ อี พี ที่สามนะคะ